ให้ทุกคนนะครับเข้าสนาม เอา3แต้มกลับมาบ้านเราเอาไปบ้านเรานะครับนักเตะเป็นไงไม่รู้ครับ แต่สถานพวกเรายิ่งใหญ่เหลือเกินจริงไหมพี่น้องเลย
ปีที่แล้วไม่มีครับปีที่แล้วเราไม่หนีตกชั้นครับแต่ปีก่อนเรามีครับปีก่อนเรามีเราสนามมันน้ำท่วมเราไปสุพรรณ
ก็เลยมีปัญหาตรงนั้นพี่ทศครับมองว่าไง
ครับ
จริงๆแล้วก็เกือบหนีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หนีก็เชียร์นะครับไม่ค่อยมีปัญหาครับ ผมมองว่ากลับมาเล่นในบ้าน นะครับคือจุดเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบอย่างที่ลุงก้องบอกเมื่อกี้ก็คือช่วงต้นเล็กเนี่ยเราไม่ได้เล่นในบ้านเลยนะครับก็ไป เหมือนไปเยือนทุกแมตช์นะครับประมาณนั้น
การเสริมทีมการปรับแทคติกอะไรมีผลขนาดไหน
ก็มีผลส่วนหนึ่งนะครับมีผลส่วนหนึ่งแต่ผมมองว่าสิ่งสำคัญคือกลับมาเล่นในบ้านสิ่งที่เราถนัดมากกว่า
มันคือแฟนบอล
ใช่
ปีที่แล้วจุดอ่อนพี่อาจจะเป็นคิดว่า น่าจะเป็นกองหลังนิดนึง แต่ปีนี้แก้ไขก็คือเพิ่มกองกลางขึ้นมาเพิ่มกองหน้าขึ้นมาเพิ่มดูดูขึ้นมาเพิ่ม กองกลางน่าจะช่วยประคองได้
กองหลังครับ หลังเราหลุดง่ายเสียง่าย แล้วหน้าเราขาดความคม ปีนี้ดูฟอร์มที่แมตช์อุ่นเครื่องต่างๆนะครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ยังหลังก็ยังนิดหน่อย รอการจูนให้เข้ากันมากกว่า แต่ดูแล้วก็ยังดี เพราะว่าที่บอล อุ่นเครื่องนะครับ ดูหลังก็คือเขาพยายามสับเปลี่ยนจับคู่ ซึ่งบางทีมันทับตำแหน่งกันโดยนักเตะ โดยการดันจากชุดเล็กขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้
พอใจมากครับเพราะว่าผมมองว่าเด็กรุ่นใหม่นะครับเมื่อเกิดมีประสบการณ์แล้วก็จะมาแทนเด็กรุ่นเก่าได้เพราะเด็กรุ่นเก่าก็โรยลาไปนะครับเด็กรุ่นเก่าเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องขึ้นมาแทนนะครับแล้วน้องๆก็ดีด้วยนะครับเล่นเก่งด้วยนะครับผม จริงๆในฐานะแฟนบอลก็เราก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ตกชั้นก็โอเคครับคือเราอย่างคอนเซ็ปต์ของเราคือเชียร์ด้วยศรัทธาอยู่แล้วนะครับแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับ
ก็ชอบใจขึ้นนะครับ นักเตะมีความขยันขึ้นฟิตขึ้น แล้วคือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่เราเสียสังเกตว่าเราจะเสียช่วงท้ายเกม เนื่องจากนักเตะเราฟิตไม่พอ ก็ปีนี้ดูนักเตะมีความขยันมีความแข็งแกร่งขึ้น
คาร์ลอสก็คือพี่ว่า จากเขาที่เคยคุมทีมชาติไทยนะแล้วก็เคยคุมทีมไทยลีกมาประมาณก็คือ2ทีมใช่ไหมบางกอกกล๊าสแล้วก็เมืองทองใช่ก็คือ เขาคงพอรู้ แต่หลังจากที่พี่ดู อุ่นเครื่องก็คิดว่า ความฟิตเยอะขึ้นได้โค้ชฟิตเนสมาแล้วก็นักเตะก็คงจะฟิตขึ้น
ผมมองว่าบุกมากขึ้น
บ้าขึ้นถูก
บุกมากขึ้น
เกมเร็วขึ้น
เกมเร็ว
คือเราไม่ม้วนกลับหรือมารับ เกมเร็วจากนัดแมตช์ที่ผ่านเครื่องอุ่นเครื่องผ่านมาเนี่ย เราก็ทำผลงานได้ดี จาก ผลงานที่เราผ่านมาการเล่นเกมลุกเนี่ยดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเลยเห็นได้ทันตา
ภาพรวมผมมองว่าตอนนี้ สำหรับผมก็ผมไม่ค่อยมองนะฮะเอาเรื่องจริงเลย อันนี้เราพูดเรื่องจริงไม่ค่อยเฟกนะครับจริงๆเราเชียร์ทีม
ถูกต้อง
นะครับถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนเนี่ย พวกเรา ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
เชียร์ทีมเป็นหลัก
เราเชียร์ทีมเป็นหลักครับ
โดยทั่วไปพี่คิดว่าน่าจะเป็นในประมาณ แมตช์2แมตช์แรก แต่ทั่วไปแล้วว่าก็คือโดยสปิริตแล้วโดยอาชีพแล้วแล้วพอเราเป็นอาชีพแล้วก็คือเดี๋ยวนักเตะก็คงต้องใช้เวลาปรับจูนนิดนึง
ผมว่าวันนี้นะครับณวันนี้ ดูทีมการเล่นดูของโค้ชใหม่ และ นักฟุตบอลอาจจะมีเสียขวัญนิดแต่ผมว่า ในเรื่องของเป็นฟุตบอล ไทยแล้วในเหลียวเช่นพวกนี้ยอมรับได้ฐานะคนเชียร์ มองว่า เมื่อการลงสนามแล้วพวกนี้ได้คุยกันหลังไมค์แล้ว เต็มที่ครับเต็มที่เพราะว่านั่นเป็นอาชีพ เพราะทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตลอดไปไม่ว่าทุกองค์กร นะครับ
อย่างแฟนบอลเนี่ยเรามีหน้าที่เชียร์อยู่แล้วเราเรื่องปรับเปลี่ยนภายในเนี่ยเรามีผลแต่น่าจะมีผลกับนักเตะมากกว่าแต่เราก็ยังไงเราก็ต้องตามเชียร์อยู่เหมือนเดิมเพราะเราเป็นกองเชียร์ นะครับในส่วนนี้ผมว่าแต่ปรับปรุงแล้วผมว่าดีขึ้น
ก็ฤดูกาลนี้ถึงจะเปลี่ยนโค้ชไม่เป็นไรครับนักเตะ แต่ว่ากองเชียร์ทุกคนยังเต็มสู้เต็มที่เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมา 3-4 ฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่ต้องห่วง กองเชียร์ไม่มีทางทิ้งนักเตะสู้ๆ
ที่ดูฟอร์มเนี่ยก็มีนิชิ
ผมพอใจนิชิมาก
ก็คงต้องเป็นนิชิ พี่ว่า ก็โอเคเขามีประสบการณ์มาจากญี่ปุ่นแล้วในแล้วแต่ทีมชาติญี่ปุ่นด้วยมันก็น่าจะช่วยประคองทีมได้
ไปดูอุ่นเครื่อง 2-3 แมตช์เนี่ยคือโอ้โห เข้ามาเติมเต็มมากนะครับสำหรับนิชินะฮะ
นิชินี่คือปรับแล้วเล่นได้เลยยังไม่ต้องปรับตัวเยอะ คือเล่นได้เลยเล่นกับในสไตล์บอลของเราได้เลยพักบอลได้อะไรได้ครับ
จริงๆผมมองว่าขอสักแชมป์หนึ่งอะนะครับ5 ปีแล้ว6 ปีนี้แล้วเนาะขึ้นมาไทยลีกแล้วขอสักแชมป์หนึ่งอะไรก็ได้ครับเอาให้มันแบบตึมๆหน่อยนะฮะสักแชมป์หนึ่ง
ปีนี้ก็คือหวังอย่างน้อยก็ติด top five ครับ top five เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไปหลุดหลายเกมในช่วงท้ายๆซึ่งเราน่าจะได้อันดับดีกว่านี้ขออย่างน้อยขอเลขตัวเดียวครับ บอลถ้วยนี่ขอแบบปีที่แล้วเรามีได้ลุ้นเข้าชิงไม่ต้องถึงแชมป์ครับแต่ขอเข้าชิง ครับผม
คิดว่า1 ใน 5น่าจะมีนะเพื่อนตำรวจนะ
ในฐานะผมเป็นตัวแทนของแฟนบอลแล้วนะครับก็จริงๆเรามี3กลุ่มนะครับมีลาโปลิสมีอัลต้าแล้วก็มีฝั่งหลักนะครับ
เชียร์แยกส่วน
ในฐานะที่ อัลต้าแล้วกันนะครับด้วยจำนวนคนที่เยอะนะครับก็ขอฝากถึงนักบอลนะครับจริงๆแล้ว การเปลี่ยนแปลงมันต้องมีเกิดทุกที่อยู่แล้วนะครับดังนั้น อยากให้มองถึงศรัทธาของพวกเรามากกว่านะครับที่พวกเราตามเชียร์พวกคุณตลอดนะครับ
พวกเราเสียสละมาเชียร์เยอะ
ไม่ว่าจะเกมจะเป็นยังไงเนี่ยพวกเราก็ตามเชียร์ตลอดนะครับอยากให้ยึดศรัทธาพวกเราเป็นหลัก
ผลแพ้ชนะไม่ได้เกี่ยว
ไม่แพ้ชนะเราไม่ค่อยสนใจนะครับเราเชียร์ตลอดเราศรัทธาตลอดนะครับดังนั้นก็อยากให้เอาความศรัทธาของเรานะครับไปสู้ในสนามให้เต็มที่นะครับอย่าให้ความศรัทธาของพวกเราสูญเปล่านะครับวันนี้อยากให้สู้เต็มที่
ถูกต้องครับ
นะครับอยากว่าให้ลืมในสิ่งที่เลวร้ายแล้วกลับมาเริ่มวันใหม่ นะครับแล้วก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่นะครับเราปีนี้ลองมาเชียร์เพื่อนตำรวจดูนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะครับ ผมยังเชื่ออีกอย่างหนึ่งคือถ้าที่สนามธรรมศาสตร์เต็มนะครับการย้ายไปบุญยะผมว่าโมฆะแน่นอนนะครับปีนี้ผมคิดว่าผมจะทำให้ธรรมศาสตร์เต็มให้ดูนะครับผม
ครับ
ก็คือนักเตะครับในส่วนของนักเตะคุณทำเต็มที่พวกผมเชียร์พวกผมเต็มที่ของพวกผมอยู่แล้วสังเกตได้ทุกแมตช์ครับพวกผมเต็มที่เพราะพวกผมเป็นอุลตร้าเดอะคอปครับ
และที่ตก
เราเคยมีน้ำตาใน วันนั้นชัยชนะคงไม่ยังยืนตราบชั่วนิ
และความพ่ายแพ้ก็ไม่ใช่สุดปลายทาง เรา ยังอยู่ ตามความฝัน เรา จะไปด้วยกัน